ดูคนดนตรีอย่างพี่ตูนไปแล้วเนี่ย <laughs> ไปดูอีกท่านหนึ่งกันบ้างดีกว่านะคะ
จ้ะ
คุณบอย โกสิยพงษ์โอ้โหเป็นนักแต่งเพลงสุดโรแมนติกเลย
อืม พี่ไม่ต้องร้องเพลงเขานะ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องนะไม่ต้อง
<laughs> เดี๋ยวเราไปฟังเขาดีกว่านะคะ
จ้ะ
ว่าเขามีแนวคิดมีมุมมองยังไงในการที่จะกลั่นความคิดต่างๆเนี่ยสื่อลงมาในเสียงเพลง
ครับ
ซึ่งก็ส่งผลส่งอิทธิพลต่อความคิดของคนได้มากทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในคนดลใจวันนี้ค่ะ
ระบายความรู้สึกนึกคิดเป็นบทกวีรักที่ไม่มีกรอบจำกัดความคิด เป็นโจทย์ชีวิตที่บอย โกสิยพงษ์นักแต่งเพลงชื่อดัง เติมลงในช่องว่าง หลังค้นพบว่าสิ่งที่รักมากที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิต คือการได้ใช้เวลากลั่นกรองลิขิตถ้อยคำ ผสมผสานท่วงทำนองเป็นบทเพลงรักในแบบฉบับเฉพาะตัวสื่อสารถึงคนฟัง เล่าว่าโชคดีที่เป็นคนชอบอ่านหนังสือ จึงต่อยอดสู่นิสัยรักการเขียน ใช้ความเพียรเรียนรู้วิธีการทำงานดนตรีร่วมกับนักร้องมืออาชีพ ประสบการณ์หลายสิบปีที่สั่งสม บ่มเพาะให้เขากลายเป็นเจ้าพ่อเพลงรักอันดับต้นๆของเมืองไทย ทว่าในยุคที่อุตสาหกรรมเพลงบ้านเราซบเซา จากผลพวงพิษเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ายเบเกอรี่มิวสิกที่ปลุกปั้นมากับมือ ต้องอับปางลงกลางทะเลเพลง แต่เพราะเชื่อมั่นกับหนทางที่เลือกเดินแต่แรก ลืมความเสียใจลุกขึ้นสู้อีกครั้ง กระทั่งเรือลำใหม่ค่ายเพลง เลิฟอิส แล่นฝ่ามรสุมส่งบทเพลงรัก สร้างความสุขให้กับคนฟังมาจนถึงวันนี้
เราต้องมองที่เป้าหมายฮะคือถ้าสมมุติว่าเราไปมองที่ปัญหา เราก็จะเหมือนตัวเราล่องลอยอยู่ในทะเลแล้วมีคลื่นลมมาใช่ไหมฮะ ตัวเราก็จะลอยไปตามปัญหาแต่ถ้าเรามีเป้าหมายของเราก็คือเราจะไปที่เนี่ยเราอยากจะเราอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขกับครอบครัวหรืออยากจะให้มีการงานของเรามันไปในจุดนี้ เราก็ต้องมองที่เป้าหมายแล้วก็พยายามจะว่ายไปให้ถึงแม้ว่าปัญหาคลื่นลมมันจะมาซัดอย่างไรเราก็เราก็ต้องพยายามว่ายเส้นเนี้ยไปเรื่อยๆครับผม ก็การที่เราได้รู้ ว่าชีวิตของเรามีเหตุผลเพื่ออะไรการที่เราได้แล้วเราก็ได้ดำเนินตามจุดประสงค์ของของชีวิตเรานั้นมันทำให้เรามีความสุขเพราะเรารู้ว่าเรากำลังจะไปไหน
กระดาษและปากกายังเป็นอาวุธประจำกายที่นักแต่งเพลงมากฝีมือ ใช้บอกเล่าเรื่องราวถ่ายทอดมุมความคิด จากจินตนาการในอากาศสู่ตัวอักษรคล้องสัมผัส บนโต๊ะทำงานตัวเดิมเป็นจุดเริ่มต้นของบทเพลงรักมากมาย ที่ชายหนุ่มคนนี้ส่งต่อเป็นพลังใจให้กับคนรอบข้าง โดยหวังว่าในยามที่อ้างว้างท้อแท้เดียวดาย ถ้อยคำบวกดนตรีเหล่านี้จะบรรเลงให้ชีวิตของคนฟังมีกำลังใจก้าวเดินต่อไป
นี่นะคะ เพลงเพราะๆนี่ก็ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะ นะ